ว้าว ชั่ววันนี้มาเลี้ยงวัว <laughs> เป็นยังไงเด็กๆ เป็นยังไงคะ หิวกันหรือยัง หิวกันหรือยัง เป็นยังไงดอกคูณ ดมถือกินหญ้าได้เนาะ เป็นไงพรรษา พารวย ยังไงบ้างลูกหืม ยังไงก้อนทอง บ้วนน่ะแรงเนาะ มันกระจ้อยจังสี่แล้วเนาะ ก็เอาหญ้ามาเตรียมใส่หัวอาหารให้หมอเนาะ นี่เนาะค่ะ อันนี้เนาะเป็นลูก งัวไทกี้ นี่คือแม่ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือแม่ของเพิ่น อันนี้ก็คือลูก อันนี้ผสมกับฮิวโก้เนาะค่ะ ผสมกับฮิวโก้ อายุน่าจะประมาณ หนึ่งปีได้แล้วแหละ นะ นี่ก็ชอบรังแก ชอบรังแกน้องพารวย ชอบรังแกหลานนะ อันนี้ก็ลูกตัวที่สองเนาะ ก็เป็นตัวผู้คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง รุ่นตัวรุ่นตัวแม่ในท้องเพิ่นเนาะ ท้องเนี่ยประมาณสามสี่เดือนแล้วล่ะ ทับแล้ว อันนี้ก็ผสมสติงเล่ค่ะพี่น้อง สติงเล่กับวัวไทกี้เนาะ ได้สำนีละยังบ่ทันได้ถึงปี เพิ่นห่วง เพิ่นได้สิได้เห็นเนาะอาหาร หญ้าบ่มีก็เลยต้องได้ ฟักมาให้เพิ่นเดี๋ยวสิผสม ช่วงนี้ก็เลี้ยงเกียร์กันไปซะก่อนเนาะ ก็สิผสมกับเอ่อ หัวอาหารงัวเนาะค่ะ ให้เพิ่น โอ้หน้าแล้งก็ลงทุนหลายอยู่ได้ปีที่แล้วนั่น ได้ขายงัวตัวหนึ่งพี่น้อง ซื้อฟางเนาะ ปีนี้ก็ บ่ได้ขาย เพราะว่า ไปเกี่ยวข้าวซอยไทพี่น้อง เพื่อสิเอาฟางมาให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ใกล้สิเบิดแล้วละก็สิได้ซื้อคือเก่าละอีกประมาณจักเดือนสองเดือนก็สิ อันนี้แล้วละฝนสิมาแล้วเนาะพี่น้อง สู้กันเอาไปสักก่อนละ อันนี้น้องก็สิคลอดประมาณ สงกรานต์เนาะ น้องพารวย พารวยคนสวยของแม่ อันนี้ท้องแรกค่ะ ท้องแรก เดี๋ยวจะรอลุ้นว่าลูกเพิ่นสิงามบ่เนาะ ลูกเพิ่นก็เตะดีดีเบิ่ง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  เพิ่นหิวได้นั่น เดี๋ยวจะเตรียมอาหารให้กับวัวนะคะเนาะ มาเบิ่งกันค่ะ กำลังสิเตรียมอาหาร ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงแลงเนาะ อาหารนี่ทางสวนกะหน้านี่ก็สิให้ฟางยามมื้อเช้าเนาะ จนฮอดช่วงบ่าย แล้วก็สิเป็นช่วงแลงนี่ก็ สิให้อาหารให้หญ้าผสมกับหัวอาหารเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเวลายามมื้อแลงเขาจะกินเขาจะบ่ได้ใช้พลังงานหลายก็เลยอาศัย ว่าให้เขาเก็บสะสมพลังงานเขาเนาะ มันจั่งสิมีแรงเนาะค่ะเนาะหน้าแล้งบ่มีหญ้าให้เพิ่นกิน นี่ล่ะค่ะ ชีวิตบ้านบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกผักปลูกหมี่ ปลูกสิ่งปลูกของ อ่ะเดี๋ยวสิพามา เบิ่งการผสมอาหารให้กับ งัวบ้านบ้านของคอกเฮาเนาะ นี่เนาะค่ะ บ่ได้ออกคอกเนาะ เพราะว่าบ่มีหยังกินก็เลยบ่เอาเพิ่นไปยืนก็สิมีมื้อเอาออกไปยืนอยู่ นี่ก็จะเป็นหัวอาหารเนาะค่ะเนาะจะเทผสมให้กับหญ้าให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ ก็สิใส่ ประมาณนี้ผสม เบิ่งค่ะ เบิ่งพฤติกรรมของเขาบัดนี้ <laughs> คือจ้องรอกันแบบ หิวกันหลายเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะผสมหญ้าอันนี้ก็จะเป็นหญ้าท้ายเขื่อนเนาะค่ะเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิต หน้านี่ก็รดน้ำก็ใหญ่ไวเนาะค่ะเนาะมันจะต้นก่อสูง หญ้าหวานอิสราเอลก็สิใหญ่ช้าจักหน่อยหน้านี่ ก็สิมีใหญ่ไวก็ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิตนี่แหละค่ะ สิผสมอาหารให้เพิ่น เอาให้เลย เดี๋ยวเขาจะไปดุดกินเองข้างล่างกินหญ้าไปแล้วก็ต่อหัวอาหารเลยค่ะ อ่ะทำไมไม่ให้ตัวน้อยเนี่ย นี่แม่ เอา ดู ดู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  มันก็จะมาแย่งกันล่ะทีนี้นะ แล้วจะได้กินทันแม่ไหมล่ะลูกหืมก็พรรษา ที่ตั้งชื่อพรรษาพอออกมือเขาพรรษาพอดีพอดีพี่น้อง จักเดือนละเฮ้อ เขาพรรษาเดือนใดละเฮ้อ ก็ลืมแต่ว่าจำได้แต่ว่าออกมือเขาพรรษาเนาะ นี่แหละค่ะ ลูกของสติงเล สติงเลกับวัวไทกี้วัวไทยกระโดนเนาะ ก็ถือว่ากะงามอยู่เด้ค่ะงัวยังบ่ทันได้พอ ปีประมาณหกเจ็ดเดือนนั่นล่ะอย่างนั้นเนาะ อ้าวงัวถูกก็เลี้ยงเลี้ยงไปเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงไปเป็นเงินฝากเงินเก็บของเฮาอย่าสิไปคิดว่ามันสิได้ทุนได้กำไรดอกค่ะเนาะหนึ่งก็เป็นความสุข นี่แหละค่ะเพิ่นก็กินในนี่ก็กินเป็นสั้นหนึ่งเลยค่ะนี่ ก็สิลงไปหอนหัวอาหารแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิกินหัวอาหารแล้วบัดนี้ต่อ นี่แหละค่ะ เอาอันพ่อเพิ่นก็บ่แล้วเด้ย้านบ่อิ่มเนาะ ก็เทให้อีกล่ะ ย้านเพิ่นบ่อิ่ม หญ้าก็สิให้ประมาณนี้ล่ะค่ะหน้าแล้งให้หลายก็บ่ได้ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีหญ้าให้เนาะ ก็เลยให้กินพอได้มีสารสีเขียวโปรตีนเพิ่มมาแหน่จักหน่อย ฟางเขาก็สิผสมกับอ่า กากน้ำตาลค่ะช่วงนี้ ผสมกากน้ำตาลให้กิน ก็สิบำรุงกับเขาประมาณสี่ห้าเดือนละค่ะช่วงแล้งสี่ห้าเดือนหกเดือนพู้นละ ก็ ฝนมาไวก็ดีอย่างบางปีฝนมาช้าก็เลี้ยงกันไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ฟางก็ถิ่มแหน่กินแหน่เนาะ เอาทำใจเท่านั้นล่ะค่ะเจ้าของมักเลี้ยงเนาะ เขาก็กิน อันนี้ก็เป็นเพศแม่ด้วยค่ะนี่ เป็นเพศเมีย วัวเราก็ มีประมาณนี้เลยค่ะ เลี้ยงวัวบ้านๆนะคะ พามาชม การให้อาหารวัวหน้าแล้งนะคะเนาะ จะให้หญ้าสับแล้วก็อาหารวัวนะคะเนาะเสริมกับฟาง ฟางฟางแล้วก็ แช่ กากน้ำตาลให้เขากินนะคะ เพราะเขาสิบ่ได้ถิ่มหลายเนาะช่วงที่เฮาบ่แช่มันก็ถิ่มหลาย ก็เลยเอามาแช่ให้นี่ค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้มันก็ยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าอยากชมชีวิตบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่ง แบบ บรรยากาศบ้านๆ ของสวน เฮากะฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าอยากรับชมคลิปต่อๆไปว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่ภายในสวนเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีแนวทางการปฏิบัติจั่งใด แบบเรียบง่ายสบายๆวิธีการบ่วิชาการบ่หลายเนาะพี่น้อง เลี้ยงตามวิถีของเฮาอีหลีก็ให้กด ติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิรับชมคลิป ของสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลเนาะค่ะเนาะก็ขอฝาก ช่องนะคะแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่เข้ามารับชมนะคะเนาะแล้วก็ผู้ที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับ ช่องของเราที่เป็นช่องเล็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปนะคะสวัสดีค่ะ